บรรดาผู้นำประเทศต่างๆทั่วโลกก็ไม่อยู่นิ่งเฉยค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่ามีการพูดคุยหารือร่วมกันในการที่จะส่งมอบเงินไปช่วยเหลือชาวเลบานอนที่กำลังได้รับผลกระทบอยู่ในเวลานี้นะคะ ตัวเลขเม็ดเงินรวมๆกันแล้วที่มีการให้ความช่วยเหลือเนี่ยอยู่ประมาณ 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ผู้นำกว่า 10 ประเทศทั่วโลกที่เข้าร่วมการประชุมเพื่อให้ความช่วยเหลือฉุกเฉินแก่เลบานอนให้คำมั่นนะคะ ว่าจะมอบเงิน 298 ล้านดอลลาร์สหรัฐช่วยเหลือสนับสนุนเลบานอนและฟื้นฟูกรุงเบรุตเมืองหลวงของเลบานอน หลังจากที่เกิดเหตุระเบิดรุนแรงในกรุงเบรุตสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินจำนวนมากในเมืองหลวงแห่งนี้ค่ะ ซึ่งการประชุมดังกล่าวเขาร่วมกันจัดขึ้น โดยนายเอมมานูเอล มาครงประธานาธิบดีของฝรั่งเศส และองค์การสหประชาชาติหรือ UN ซึ่งจะมีการระดมความช่วยเหลือครั้งใหญ่ไปยังเลบานอน โดยครอบคลุมการบูรณะฟื้นฟูกรุงเบรุตและช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ พร้อมกันนี้ก็มีการระบุนะคะว่าเลบานอนไม่ได้อยู่เพียงลำพังท่ามกลางสถานการณ์ที่เลวร้ายในเวลานี้ค่ะ ส่วนทางองค์กรบรรเทาทุกข์และจัดหางานแห่งสหประชาชาติสำหรับผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ในตะวันออกใกล้ ก็มีการเตือนนะคะว่าเหตุระเบิดที่ท่าเรือในกรุงเบรุตนั้น จะส่งผลกระทบต่อชุมชนที่มีความเปราะบาง โดยเฉพาะกลุ่มผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ค่ะ ทางผู้อำนวยการฝ่ายกิจการในเลบานอนระบุในแถลงการณ์ของทาง UNRWA ว่าเลบานอนได้รับความเสียหายทั้งประเทศ แล้วสิ่งที่กังวลคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จะส่งผลกระทบและสร้างความลำบากให้กับชุมชนที่มีความอ่อนไหวอยู่แล้ว โดยกลุ่มผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความอ่อนไหวมากที่สุด แล้วส่วนใหญ่เนี่ยต้องพึ่งพาเงินช่วยเหลือฉุกเฉินจาก UNRWA ซึ่งอาจจะทำให้ประชากรส่วนใหญ่ต้องตกอยู่ภายใต้ความยากจนนั่นเองค่ะ